ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม็กจากบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นนะคะ วันนี้แม็กจะพามารีวิวบ้านที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นทรงปั้นหยาชั้นครึ่งค่ะ โดยบ้านหลังนี้จะมีฟังก์ชันอยู่ที่ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1ห้องโถง และ 1 ห้องครัวนะคะ โดยบ้านนี้ก็จะมีความพิเศษอยู่ที่ก็จะมีอีก 1 ห้องพระค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 11 ค่ะ และมีความลึกอยู่ที่ 14.5 นะคะ บ้านหลังนี้ก็คือจะทางบริษัทเราก็จะยกสูงให้ถึง 1 เมตรค่ะ และมีบันไดบริเวณหน้าบ้านถึง 5 ขั้นค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ซึ่งประตูหน้าบ้านก่อนเข้าไปในตัวบ้านนะคะ ของลูกค้า ลูกค้าจะเลือกเป็นประตูอลูมิเนียมนะคะ เป็นกรอบสีดำค่ะ และในส่วนนี้จะมีความพิเศษก็คือลูกค้าจะเพิ่มในส่วนของมือจับเป็นอลูมิเนียมสีทองค่ะ ค่ะ และตรงบริเวณหน้าบ้านก็จะมีราวสแตนเลสนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกลายมาแบบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พอเปิดเข้ามาข้างในนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ซึ่งห้องรับแขกห้องนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 4.5 นะคะ แล้วก็มีความลึกอยู่ที่ 4 เมตรค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องรับแขกห้องนี้นะคะ ทางลูกค้าก็สามารถเลือกลายของฝ้าหลุมได้นะคะ ทางบริษัทเราก็จะให้เป็นฝ้าหลุม 1 สเต็ปค่ะ ค่ะ ในส่วนของงานไฟห้องรับแขกห้องนี้นะคะ ปกติทางบริษัทเราก็จะติดตั้งเป็นไฟซาลาเปาค่ะ แต่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นไฟระย้า ในส่วนนี้ลูกค้าก็สามารถซื้อเข้ามาให้ทางบริษัทเราติดตั้งให้นะคะ แล้วทางบริษัทก็จะคืนเป็นค่าส่วนต่างให้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีเสริมความสว่างของห้องนี้นะคะ ก็คือเป็นไฟดาวไลท์ค่ะ เราทางบริษัทเราก็ติดตั้งให้ถึง 4 ดวงค่ะ เพื่อความสว่างของห้องนะคะ ค่ะ ที่ติดกับห้องรับแขกห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องพักค่ะ ซึ่งห้องพักห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 2.5 คูณ 2.5 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งของห้องรับแขกห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ความกว้าง 3.5 มีความลึกอยู่ที่ 4 เมตรค่ะ เราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งห้องนอนขนาดเท่านี้นะคะ ก็สามารถวางเตียง 6 ฟุต ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ค่ะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็จะมีความพิเศษคือมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 2 มีความลึกอยู่ที่ 2.5 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะพอเดินเข้ามานะคะในโซนแห้งของห้องน้ำห้องนี้นะคะก็จะมีเป็นอ่างเคาน์เตอร์นะคะแล้วก็จะมีกระจกนะคะแล้วก็มีชักโครกค่ะและมีความพิเศษอยู่ที่ทางบริษัทเราก็จะก่อเป็น top ไว้วางพวกสบู่แชมพูต่างๆนะคะค่ะถัดมานะคะในส่วนของโซนเปียกกับโซนแห้งทางบริษัทเราก็จะก่อเป็นกลั้นเปียกแห้งให้นะคะแล้วก็จะเสริมด้วยกระจก temper นะคะสวยๆแบบนี้ค่ะ และในโซนเปียกนะคะทางบริษัทเราก็จะติดตั้งเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะแล้วก็เป็นฝักบัวค่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้ค่ะพูดถึงกระเบื้องนะคะในส่วนของงานกระเบื้องการตกแต่งนะคะ ทางลูกค้ามี reference ไม่ให้ทางบริษัทเราออกแบบให้ดูนะคะก็คือให้ทางบริษัทเราหาลายกระเบื้อง แล้วก็พวกโมเสกต่างๆให้อยู่ในใกล้เคียงกับที่ลูกค้าส่งแบบมาให้ดูนะคะตัวนี้ก็คือสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะพอออกมาจากห้องนอนนะคะ ก็ในตรงบริเวณที่แม็กยืนก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างห้องรับแขกนะคะแล้วก็ข้างล่างก็จะไปลงไปห้องโถงนะคะแล้วก็จะมีห้องครัวฝั่งทางนั้นค่ะแล้วก็ ในชั้นบนนะคะก็จะมีเป็นห้องนอนอีก2ห้องเดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นบนกันก่อนนะคะ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะทางลูกค้าก็จะเลือกเป็นราวกันตกและราวบันไดเป็นงานสแตนเลสทั้งหมดนะคะซึ่งตัวนี้ก็เป็นราวบันไดจะขึ้นไปชั้น2และเชื่อมไปจนถึงลงไปห้องครัวนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนกันเลยค่ะ ค่ะพอขึ้นมาแล้วนะคะซึ่งตรงบริเวณที่แม็กยืนนะคะตรงด้านหน้าก็จะเป็นห้องนอนค่ะแล้วตรงทางซ้ายมือของแม็กก็จะเป็นห้องน้ำค่ะและตรงบริเวณขวามือด้านหลังนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องนอนห้องนี้ก่อนกัน ค่ะซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 3.5 คูณ 4 เมตรนะคะซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็สามารถวางเตียง 3.5 ฟุตและ 5 ฟุตได้อย่างสบายๆค่ะและสามารถวางตู้เสื้อผ้าขนาดเล็กและก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะตัวนี้ก็คือสามารถใช้สอยได้อย่างคุ้มเลยค่ะห้องนี้ เดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำกันค่ะ ซึ่งถัดมานะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะซึ่งห้องน้ำห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 2.5 คูณ 1.5 นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนแห้งของห้องนี้นะคะ ทางบริษัทเราก็จะติดตั้งเป็น อ่างล้างหน้ากระจกเงานะคะแล้วก็จะเป็นชักโครกนะคะพร้อมสายฉีดชำระค่ะตัวนี้ก็คือลูกค้าสามารถเลือกเป็นแบรนด์ไหนก็ได้นะคะตัวนี้ก็คืออยู่ที่ลูกค้าชอบค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนเปียกนะคะ ระหว่างโซนเปียกแห้งทางบริษัทเราก็จะก่อขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีกระจก temper เหมือนห้องข้างล่างเหมือนกันค่ะ ก็คือห้องนี้ก็จะคล้ายๆกันเป็น ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมกับ ฝักบัวค่ะ ตัวนี้ก็สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะในส่วนของการออกแบบห้องน้ำห้องนี้นะคะ ลูกค้าก็ส่ง reference มาเหมือนกันค่ะ ในส่วนนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ทำเหมือนกันทุกห้องค่ะ ลูกค้าก็จะมีตัวอย่างมาส่งมาให้ทางบริษัทเราให้หากระเบื้องหรือผลิต สุขภัณฑ์ต่างๆ ที่คล้ายกับตัวอย่าง ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนห้องที่ 3 นะคะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 3.5 คูณ 4 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งเข้ามาข้างในนะคะ ห้องนี้ก็คือลูกค้าซื้อเตียง ซื้อตู้เสื้อผ้าพร้อมตู้กระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ คือบ้านหลังนี้ก็คือสามารถ พร้อมอยู่แล้วนะคะ ก็คือลูกค้าติดตั้งม่าน สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งห้อง พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ ห้องนี้ ค่ะ ก่อนที่จะเดินลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะมีบันไดถึง 5 ขั้นนะคะ แล้วก็จะมีราวสแตนเลสเชื่อมมาถึงตรงบริเวณหน้าห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวก็จะอยู่ฝั่งขวามือแม็กนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องโถงที่เชื่อมกับบริเวณหน้าบ้านนะคะ ห้องนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 3.5 คูณ 5.5 เมตรค่ะ ซึ่งลูกค้าก็ตกแต่งวางเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยค่ะ พร้อมเข้าอยู่ค่ะตัวนี้ ค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะมีความพิเศษก็คือลูกค้าเลือกเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะคะ ห้องนี้ และก็จะเสริมความสว่างของห้องนี้ด้วย ไฟระย้านะคะ แต่ปกติทางบริษัทเราก็จะเป็นให้เป็นไฟซาลาเปาค่ะ ตัวนี้ทางบริษัทก็ติดตั้งให้และคืนเป็นส่วนต่างให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มความสว่างของห้องนี้ด้วยไฟดาวไลท์ถึง 4 จุดนะคะ ตัวนี้ห้องนี้ก็จะสว่างสว่างเป็นห้องรับแขกห้องโถงตรงบริเวณนี้ค่ะ ถัดมาจากห้องโถงข้างล่างนะคะ ก็จะมาเจอกับห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 3.5 คูณ 4 เมตรนะคะ ค่ะ ซึ่งห้องครัวห้องนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ยาวถึง 4 เมตรเลยนะคะ ตัวนี้ ลายกระเบื้องต่างๆ ลูกค้าก็สามารถเลือกเองได้ค่ะ และในส่วนของกันเปื้อนนะคะ ปกติทางบริษัทเราก็จะให้เป็น 60 เซนค่ะ ในส่วนนี้ลูกค้าก็เพิ่มเข้ามาเป็นจนถึงฝ้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็สวยๆประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะในส่วนของฮูดกับเตาแก๊สนะคะ ในส่วนนี้ทางลูกค้าก็ซื้อเข้ามาให้ช่างติดตั้งให้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ และในส่วนของเคาน์เตอร์นะคะบานซิงค์ค่ะบานซิงค์ในส่วนของบานซิงค์ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าชอบประมาณไหนชอบรูปแบบประมาณไหนทางบริษัทเราก็จะส่งให้เลือกค่ะ ซึ่งในห้องครัวห้องนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษก็คือเป็นตรงบริเวณใต้บันไดนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าไม่ปล่อยให้ว่างเปล่านะคะ ลูกค้าก็เพิ่มเป็นห้องนะคะทำเป็นห้องตัวนี้ก็คือเป็นห้องเก็บของกว้างๆแบบนี้ค่ะ สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะคะในห้องนี้ ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในครัวนะคะ ตัวนี้ห้องน้ำก็จะมีขนาดอยู่ที่ 1.5 คูณ 2.5 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ พอเปิดเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับกระจกเงาอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็จะเจอกับชักโครกแล้วก็ สายฉีดชำระค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็จะก่อเป็นท็อปข้างหลัง ชักโครกให้นะคะ ไว้สำหรับวางแชมพูหรืออุปกรณ์ต่างๆค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็จะไม่มีฝักบัวนะคะ ห้องนี้เป็นห้องน้ำในครัวค่ะ พอเปิดประตูหลังบ้านออกมานะคะ แล้วก็จะมาเจอกับซักล้างนะคะ ซึ่งซักล้างตรงบริเวณนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 3.5 มีความลึกอยู่ที่ 2 เมตรค่ะ กว้างๆแบบนี้สามารถใช้สอยได้อย่างสบายเลยค่ะ ค่ะ พอเปิดประตูออกมาจากห้องโถงข้างในนะคะ ซึ่งเป็นชั้นล่างนะคะ ก็จะมาเจอกับโซนนั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ ซึ่งทางบริษัทเราก็จะก่อเป็นม้านั่งไว้ให้รับลมตรงบริเวณหน้าบ้านสองฝั่งนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความสว่างของบริเวณหน้าบ้านด้วยไฟซาลาเปา1ดวงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่เจ้าของบ้านนะคะ วันนี้เราก็จะมาถามความรู้สึกกับพี่เจ้าของบ้านนะคะ ว่าพี่เขารู้สึกยังไงกับบริษัทเพิ่มพูนมีความประทับใจอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปฟังพี่เขาเลยค่ะ
ค่ะก็ตั้งแต่เริ่มดีลงานกับทางบริษัทนะคะทางเราก็ได้รับความใส่ใจกับทางทีมงานเป็นอย่างดีนะคะคือทุกเรื่องที่เรา สอบถามทุกเรื่องที่เราต้องการคือมันเป็นบ้านที่แบบว่าต้องการตามความมันเป็นบ้านที่แบบจะบอกว่าไง เป็นความต้องการของลูกค้าเองคือเราดีลเราสั่งอะไรก็คือทางบริษัทเขาจะเป็นคนออกแบบให้เราเหมือนห้องพักห้องอะไร ทางบริษัทเพิ่มพูนเนี่ย ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งนะคะที่แบบว่าอยากนำเสนอสำหรับคนที่กำลังจะมองหา ผู้รับเหมารับบ้านสร้างบ้านนะคะก็คือ เพิ่มพูนนี้ก็คือเป็นที่หนึ่งในใจนะตอนนี้เพราะว่า ทีมงานทุกคนก็ service เราดีดีดีถือว่าดีมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะค่ะในส่วนของบ้านออกมาตามแบบที่พี่อ้อนคาดหวังไว้ในก่อนที่จะก่อสร้างไหมคะ
ก็ เราดูแบบคร่าวๆตอนแรกกับพี่พัดเนาะที่แกเป็นคนดีลให้เราเห็นแบบสวยดีแล้วทีเนี้ย คือเราไม่รู้ว่าตัวจริงออกมาจะเป็นยังไงพอบ้านออกมาเป็นรูปร่างเป็นตัวจริงแล้วคือแบบสวยมากค่ะประทับใจมากคือเราชอบแบบนี้ด้วยและทีนี้ก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่ดีตรงที่ว่ามันเป็นบ้านที่แบบว่าทำตามใจผู้อยู่เนาะเราสั่งแบบไหนเราได้แบบนั้นนะคะโอเคมากเลยค่ะ
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะพี่อ้อนพี่อ้อนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับผู้รับเหมาที่มีอายุน้อยค่ะ
คือเป็นบริษัทใหม่อายุยังเล็กก็ถือว่าโอเคนะคะคือในหลายๆบริษัทคือเขาก็ทำมานานแล้วเนาะแต่อันนี้คือเป็นน้องใหม่ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่ก็ไฟแรงนะคะคือแบบบ้านก็โอเคสวยตามแบบเรานั่นแหละค่ะก็คือโอเคทุกอย่างค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่อ้อน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ